1ถุงเนี่ยตักได้ประมาณ 63 ช้อนโต๊ะทานได้นานมาก ไม่มีผงแป้ง ไม่มีสารปรุงแต่ง ไม่มีสีกลิ่นรสเซตหนึ่งอะวัดผลลัพธ์กับตัวเองได้เลย นี่คือพกน้องมาด้วยนะทุกคน นี่คอลลาเจนเต็มเต็มถุงแบบนี้เลยจะเป็น pure คอลลาเจนนะคะ ไม่เคย rebrand เลย แล้วก็ไม่เคย repackage อะไรใด ๆ เลย ไซส์นี้มาตลอด 11 ปีแล้วนะคะ c-care ของแท้ต้องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเดียทานสูตรของเดียนะ super boost ผิวนะคะ อย่างอันนี้1ช้อนโต๊ะมันเท่ากับประมาณ 2 ช้อนชา เดียทานอัดเพราะจะเสริมโปรตีนเสริมคอลลาเจนเข้าไปด้วยนะคะ ฟื้นฟูผิว เหมาะกับใครที่แบบเดินทางหลายวัน แล้วก็กินกันทั้งครอบครัวได้กินกับเพื่อนได้ด้วยแชร์กันได้ด้วยถุงแบบอ้วนพองมากๆ ทีมฝ่ายวิจัยของเราก็คือลอง test แล้วว่าแบบ1ถุงเนี่ยถ้าใช้ช้อนทานข้าวตักเนี่ยตักได้ประมาณ 63 ช้อนโต๊ะทานได้นานมาก เซตหนึ่งอะวัดผลลัพธ์กับตัวเองได้เลย มีสูตรการรับประทานเกินคุ้มมากทำถึงทำเกินมา 11 ปีแล้วนะคะ เห็นผลในเซตแรกก็คือให้วัดผลลัพธ์จริงกับตัวเองเลย อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต่างจากที่อื่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวตั้งใจผลิตออกมาในรูปแบบที่เป็นเกรดแกนูนะ ไม่มีผงแป้งอื่นๆ เจือปนเลย ไม่มีสารปรุงแต่ง ไม่มีสีกลิ่นรสต่างๆ จะเห็นชัดเจนว่าไม่มีมอลโตเดกตินเนาะหรือว่าสารเติมเต็มนะ ที่แอบใส่เข้าไปแล้วกันเพื่อแบบทำให้เพิ่มปริมาณคอลลาเจนเนาะแต่ว่าของ c-care นี่คือเป็น pure คอลลาเจนแท้ 100%เลยนะคะ บรรจุเต็มเต็มถุง 200 กรัม หรือว่า 200,000 มิลลิกรัม